สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainy Day ของฝนค่ะ วันนี้นะคะฝนก็มีข้อมูลมาฝากนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่เตรียมตัวจะมาเรียนที่ออสเตรเลียนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่มองหาข้อมูลแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเราอยากไปเรียนออสเตรเลียเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ เราจะหาโรงเรียนยังไง แล้วเราจะสมัครยังไง มีวิธีขั้นตอนการขอวีซ่าอะไรยังไงนะคะ วันนี้ฝนมีข้อมูลมาฝากค่ะสำหรับคนที่มองหาโอกาสที่จะมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนดีนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ เราต้องรู้ว่าเราอยากเรียนอะไรก่อนนะคะ ต้องอาสอบถามตัวเองก่อนว่าเราอยากเรียนอะไรนะคะ คอร์สอะไรที่เราอยากเรียนนะคะ ส่วนมากนะคะ คนที่มาเรียนที่ออสเตรเลียถ้าภาษาอังกฤษยังไม่ได้นะคะ เขาก็จะเรียนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ อาจจะหกเดือนหรือ หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ค่อยไปเรียนคอร์สต่างๆนะคะ ที่เราสนใจอยากจะเรียนนะคะ ก็คือตั้งงบนะคะ แล้วก็ ดูว่าคอร์สอะไรนะคะที่เราอยากจะเรียน แล้วก็ search หาข้อมูลโรงเรียนนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะไปเรียนที่โรงเรียนไหนนะคะ อันนี้เป็นข้อแรกนะคะ ข้อที่สองค่ะก็คือ หาเอเจนต์ค่ะที่จะให้ข้อมูลนะคะในเรื่องของ วีซ่านะคะว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยจะต้องอสอบถามทางเอเจนต์นะคะว่าเอเจนต์เขามีโรงเรียนไหนแนะนำไหมแล้วก็เอกสารที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เอกสารเอกสารพื้นฐานนะคะที่น้องๆจะต้องเตรียมนะคะก็คือเป็นบัตรประชาชนนะคะทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลังนะคะ สามถึงหก เดือนนะคะ แล้วก็เป็นสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านคนสปอนเซอร์นะคะ หรือว่าคนที่จ่ายเงินให้เราไปเรียนนั่นเองนะคะ แล้วก็หลักฐานนะคะว่าจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีมาจากที่ไหนนะคะ อย่างเช่นมาจากการทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องมีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เรามีแต่เงินในบัญชีอย่างเดียวไม่รู้ที่มาที่ไป อันนี้ Immigration เขาก็จะสามารถขอข้อมูลได้ด้วยนะคะ ว่าเงินที่อยู่ในบัญชีนี้เป็นเงินมารายได้มาจากอะไรนะคะ แล้วก็ วุฒิการศึกษาค่ะ เราต้องมีวุฒิการศึกษาด้วยนะคะ ว่าเราจบม หก หรือจบปวช จบปวส หรือจบปริญญาตรีนะคะ ก็มีวุฒิด้วยนะคะ ถ้าใคร มีผลการสอบ ไอ เอลส์ ด้วยก็จะดีมากนะคะ อันนี้ก็ฝนแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อในคอร์สของปริญญาตรีหรือ Certificate ต่างๆนะคะ มีผลการสอบ ไอ เอลส์ ก็จะดีมากนะคะ แต่สำหรับคนที่จะไปเรียนต่อในเรื่องของคอร์สภาษาอังกฤษก่อน ก็ถ้าไม่มีผล ไอ เอลส์ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันดับที่สามค่ะ หลังจากที่เรา ถามเอเจนต์แล้วอาจจะมีเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมอีกแล้วแต่สถานการณ์เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่คนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีต้องขอเอกสารเพิ่มเยอะหน่อย บางคนก็อาจจะไม่ต้องเยอะนะคะ คือแล้วแต่คนอันนี้ฝนแนะนำให้ปรึกษาทางด้านเอเจนต์นะคะ หลังจากที่เรารวบรวมเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แจ้งจำนวนเงิน เขาจะแจ้งจำนวนเงินเรานะคะว่า คอร์สที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่โรงเรียนนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่โรงเรียนนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือแล้วแต่โรงเรียนที่เราเลือกซึ่งเอเจนต์เขาก็จะนำเสนอข้อมูลพวกนี้ให้เรานะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือเราจ่ายเงินกับเอเจนต์ไปนะคะ เป็นการจ่ายมัดจำคอร์สที่เราจะเรียนนะคะ ก็อย่างเช่นว่าอย่างคอร์สที่เราจะเรียนอาจจะจ่ายอย่างน้อยหนึ่งเทอมนะคะ จ่ายเงินหนึ่งเทอมนะคะ แล้วก็เอเจนต์เขาก็จะไปสมัครเรียนนะคะ กับโรงเรียนนั้นๆนะคะ ที่เราเลือกไว้เนี่ยให้เรา หลังจากเราสมัครแล้วเนี่ยเขาจะให้เป็น letter offer นะคะ ก็คือเป็นจดหมายที่โรงเรียนออกมาว่าค่าเรียนเราเท่านี้เท่านี้โรงเรียน ชื่อนี้คอร์สที่เราเรียนชื่อนี้มีราคาในการเรียนแต่ละเทอมเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็น จดหมายจากโรงเรียนเป็นเขาเรียกว่าเป็น letter offer นะคะมาให้เรา เราก็ต้องศึกษาข้อมูลนะคะ ทุกคนทุกคนต้องอ่าน letter offer จากโรงเรียนให้ดีนะคะ มันจะมีข้อมูลมีมี ค่าเรียนอะไรต่างๆ อยู่ในนั้นครบถ้วนนะคะ เราอ่านแล้วทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เซ็นชื่อนะคะ ส่งคืนให้เอเจนต์พร้อมจำนวนเงินในการจ่ายค่าเรียนเทอมแรกนะคะหนึ่งเทอมนะคะ เอเจนต์เขาก็จะจ่ายเงินให้เรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะออกเป็น confirmation of enrollment นะคะ ก็คือ ซี โอ อี นะคะ ออกมาให้เรา ซึ่งทางเอเจนต์จะได้ ใบ confirmation of enrollment นี้นะคะ ไปสมัครวีซ่าให้เรา ซี โอ อี นี่สำคัญมากนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นหนังสือนะคะจากทางโรงเรียนว่าโรงเรียนเนี่ยเขารับเราเข้าเรียนแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยจ่ายเงินมัดจำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเอกสารสำคัญเอกสารหนึ่งนะคะ ที่เอเจนต์เนี่ยจะต้องเอาหนังสือตัวนี้นะคะ หรือเอกสารตัวนี้เนี่ยไปสมัครวีซ่าให้กับเรานะคะ หลังจากที่เอเจนต์ดำเนินการสมัครวีซ่าให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปสแกนนิ้วแล้วก็ตรวจสุขภาพนะคะที่ วี เอฟ เอส นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราสแกนนิ้วตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วก็รอวีซ่านะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์ถึงสามถึง สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ ไม่เกินผลก็จะออกมาว่าวีซ่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นตอน ง่ายๆนะคะที่ เราจะต้องรู้ก่อนก็คือหนึ่งเราต้องอยากเรียนอะไรนะคะ อยากเรียนอะไร อยากเรียนโรงเรียนไหนนะคะ รวบรวมข้อมูลศึกษาข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากเรียนเมืองไหนนะคะ อาจจะเป็นเมลเบิร์น ซิดนีย์ บริสเบน หรือว่า เพิร์ธหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนก็หาข้อมูลแล้วก็หาเอเจนต์ที่เราไว้ใจได้ที่เขาไม่หลอกนะ ก็ ให้สอบอสอบถามข้อมูลนะคะ แล้วก็อ่านรีวิวเยอะๆนะ เดี๋ยวนี้เอเจนต์ที่หลอกก็เยอะนะคะ เอเจนต์ที่ดีก็มีนะทุกคนไม่ได้ว่าเขาหลอกเสมอไปนะ มันก็มีนะคะที่ดีๆก็ฝนก็อยากให้ทุกคนหาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ สอบถามนะคะ เอเจนต์เขาก็จะให้คำแนะนำกับเราได้ หลายคนนะคะถามมาว่าไม่มีเอเจนต์ได้ไหม สมัครเองได้ไหม ฝนตอบเลยนะคะว่าทางโรงเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ย สมัครเองค่อนข้างยาก โรงเรียนส่วนใหญ่นะคะ มหาลัยส่วนใหญ่ในออสเตรเลียรับนักเรียนไทยผ่านเอเจนต์นะคะจำนวนน้อยมากที่ โรงเรียนมหาลัยต่างๆ จะรับเด็กนักเรียน เข้าไปเรียนกับเขาโดยตรง เพราะอะไร เพราะว่ามันมีผลนะคะต่อการอนุมัติในเรื่องของการขอวีซ่า เพราะว่าเขาเนี่ยจะโรงเรียนต่างๆ เขาจะเชื่อใจเอเจนต์ที่เขามี contract ด้วยมากกว่าว่าเขาจะสามารถดำเนินการการขอวีซ่าได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ทำให้การขอวีซ่าผ่านไปด้วยดี มีความรู้มีความ ชำนาญในการขอวีซ่า ซึ่งเด็กๆเองถ้าจะไปเรียนเองขอวีซ่าเองเนี่ย เขาจะมองว่าเด็กอาจจะยังไม่มี ความรู้ในเรื่องการขอวีซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะวางใจให้เอเจนต์เนี่ยขอวีซ่าให้กับเรามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนมหาลัยต่างๆ ก็จะมี contract นะคะกับเอเจนต์นะคะ แล้วเขาก็จะรับนักเรียนผ่านจากเอเจนต์ที่เขามี contract ด้วยนะคะ ซึ่ง สมัครเองเนี่ยค่อนข้างยากนะ เด็กไปสมัครเองจะไม่ค่อยได้นะ ยกเว้น คือเมืองไทยนะ อันนี้ฝนพูดถึงเด็กไทยนะคะ ถ้าเป็นเด็กที่แบบอาจจะเป็นเด็กอังกฤษเด็ก ยู เอส หรือเด็กชาติอื่นนะ เขาก็จะสามารถสมัครวีซ่าเองแล้วก็ enroll เอง สมัครเรียนเองกับมหาลัยที่ออสเตรเลียโดยตรงได้นะคะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันมีการหนีวีซ่าอะไรพวกนี้มันมีปัญหาด้วยนะคะ เขาถึงไม่ค่อยรับอยากอยากจะรับเราโดยตรงนะ เพราะว่า มันมีปัญหานะคะในเรื่องของการหนีวีซ่าการทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เด็กไทยไม่สามารถที่จะไปสมัครกับโรงเรียนโดยตรงนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะรับเราผ่านวีซ่านะคะ ซึ่ง โรงเรียนที่เขารับเราผ่าน ทางเอเจนต์นะคะ ก็ต้องดูด้วยนะว่าโรงเรียนที่เราอยากจะเรียน แล้วก็เอเจนต์ที่เราไปสมัครเนี่ยเขามี contract กับมหาลัยหรือโรงเรียนนั้นๆไหมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งนะคะ ที่ฝนอยากจะให้ทุกคน รู้ไว้ เพราะว่า หลายคนก็กลัวนะเรื่องเอเจนต์ก็ก็เข้าใจนะคะ แต่ว่า เอเจนต์ดีๆก็มีเนาะเราก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่อยากจะ ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย แล้วก็ฝนได้ข่าวมานะคะว่าตอนนี้นะคะ หลายมหาลัยหลายโรงเรียนนะคะในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขา ได้ ลดราคานะคะคอร์สเรียนนะคะก็ขอให้เพื่อนๆลองศึกษาแล้วก็หาข้อมูลดูนะคะคอร์สเรียนต่างๆก็ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่มหาลัยนะคะก็ดูราคาเพราะว่าช่วงนี้ออสเตรเลียก็ยังไม่เปิดในส่วนของการเรียนต่างๆนะคะที่เรียนผ่านทางออนไลน์เขาก็มีโปรโมชั่นลดราคาให้นะคะ สำหรับวันนี้ฝนก็มีข้อมูลในเรื่องของการเรียนมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ค่ะหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็มีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ